สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง FC พี่น้องแฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลินสุขุมทุกคนครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะทำการซ้อมนะครับก่อนที่เฮาที่เปิดฤดูกาลใน มื้อนะครับหรือว่าวันที่ 30 กันยานะครับที่สิฮอดนี้ครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอีกมื้อนึงครับภายในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้อง ตามไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศนะครับอยู่ที่นะครับสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ นี่ครับโอ้นี่ก็คือทีมแดนครับ ทีมแดนแล้วก็ชุดเป็นชุดของ ชุดฟ้อนลำเพลิน นะครับของทีมแดน นี่ครับบรรยากาศโอ้ยพี่น้องเอ้ยครึ้มมากแล้วครับ นี่คือการซ้อมของนักดนตรีครับ นักดนตรี อ๋อเดี๋ยวครับ โอ้ย นะครับพ่อหัดครับ ทีมเบื้องหลังนะครับการทำเวที นะครับพี่น้องครับนี่ก็นักดนตรีครับรันสคริปต์นี่ก็โอ้พี่น้องเมืองฟ้าครับ โอ้ยเป็นไงเนาะมื้อนี้ ปู่ย่าเอ้ย นะครับโอ้นี่คือเวทีครับ เอ้าเสีย แต่งอีกแล้วบ่
อะ
แต่งงานอีกแล้วบ่
ยังครับ
บ่อย่างแล้วเห็นนั้นอุ้มพระขวัญไหม ครับพี่น้องบรรยากาศอยู่ที่สำนักงานเพชรลำเพลินครับ วันนี้เราจะ รันสคริปต์จริงนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้วัชิรันกับ ฝนนะครับพี่น้องนะครับฝนฟ้าอากาศบ่เอื้ออำนวยปานใด นี่ครับระบบเสียงโดยนะครับ วอลเทคครับวอลเทคเต็มระบบ นะครับโดยพ่อภัยมงคลสตูดิโอนะครับ101นี่ครับฉากโอ้พี่น้องเบิ่งป้ายไฟครับป้ายไฟมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับมาถึงวันนี้เลยนะครับป้ายไฟ เพชรลำเพลินโอ้ ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง ฤดูกาลที่3นี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ นี่บรรยากาศพี่น้อง โอ้มันกะจืนจักหน่อยนะครับ แต่ว่าผมได้ไปดูสถานที่แสดงบางพุนนี้แล้วนะครับที่ สนามกลางบ้านแพงด้วยพี่น้องนะครับ ไปเบื้องแล้วกะ สถานที่ก็โอเคครับไม่เละนะครับ ถือว่า โอเคอยู่นะครับแดดอีกจะ มืนแดดเบิดมือกะ โอเคสบายสบายเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับโอ้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเด้อนะครับไว้ใจ ได้เลยครับ ได้หมอลำเพชรลำเพลินไปเป็นดอกไม้ประดับการประดับงานของพี่น้องนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับในซีซั่นที่3หรือว่าฤดูกาลที่3นะครับของหมอลำเพชรลำเพลินครับ โอ้ โหเละนะเนี่ย จวด จวดจวด
ยอด
โอ้ยมาถึงแล้วไหมเนี่ยพ่อ จะมาถึงแล้วไหม ฟ้าเดี๋ยว
พญาหัดหัวใส่เป็นจะ กำลังพากันเก็บของหนา
โอ้เละตุ้มเป๊ะละเละตุ้มเป๊ะ ครับพี่น้อง บรรยากาศวันนี้โอ้พี่น้อง <laughs> รถเครื่องเสียงก็ติดลมครับ รถเครื่องเสียงฝั่งนี้ยังเอาขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่า รถติดลมอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็เครื่องปั่นก็พร้อมนะครับทีมไฟก็พร้อมพร้อมทุกระบบเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องครับ พร้อมทุกระบบเกือบ 100% นี่ครับสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับเส้นท่าพระโกสุมนะครับบ้านแพง เส้นจากท่าพระมาโกสุมหรือโกสุมมาท่าพระนะครับ <laughs> โอ้ ลมมาแล้วลมมาแล้วลมมาแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ นี่ครับ ลุงตู่สายจวดโอ้ มาแล้ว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  โอ้ลมมาแล้วพี่น้อง โอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ปู่ย่าเอ้ยปู่ย่าเอ้ย นะครับจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อนะครับวันที่30หรือว่ามื้ออื่นนี้นะครับ เปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลินครับ ฝากพี่น้องนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วครับพี่น้องครับนะครับ พี่น้องท่านใดสามารถมาชมหน้างานได้แห่งดีครับเพราะว่า เราจะได้ชมรูปแบบการแสดงสดหน้าเวทีจริงนะครับมันจะคนละอรรถรสกับการที่เราดูในไลฟ์สดแต่ว่าเฮาเบิ่งในไลฟ์สดก็จวดจ้าดคือเก่าครับพี่น้องครับ หมอลำเพชรลำเพลินนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่น้อง นะครับพี่น้องครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึงนะครับที่ให้พี่น้องได้ติดตามรับชมในความเคลื่อนไหวในสำนักงานของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ครับจังใดก็ฝากพี่น้องนะครับ กับพ่อแลลูกแพรรักครับในทางช่อง YouTube นะครับของ หมอลำเพชรลำเพลิน นะครับตอนนี้ก็ประมาณ 60,000 กว่าวิวนะครับขอบคุณ พี่น้อง FC แฟนคลับนะครับขอบคุณที่เขาไปเบิ่งไปชมกันไปแชร์นะครับไปติดตามไปคอมเมนต์นะครับขอบคุณ พี่น้องที่ให้การสนับสนุนหมอลำเพชรลำเพลินมาตลอดนะครับบ่ว่าที่เป็นวง ทางวงหรือว่าทางศิลปินหรือว่าทางบุคลากรนะครับทางวงหมอลำเพชรลำเพลินก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับผู้ที่มีพระคุณสุขุสุคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลงไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ